อีนี่แต่งตัวเหมือนลิงหัวกะโหลก
เหมือนประชาชนเกรดดี
เป็นไงลูก
วักลีค่ะวักลี
อ๋อเป็นคนจีนเหรอเนี่ย
เป็นคงเจียน
เป็นคนจีน
ค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ช้างอ่ะ
ใช่แล้ว
ช้างเป็นคงจริงมาจากประเทศไหหลำ
อ๋อ
ช้างมีชื่อว่าชำชีหลีเกี่ยวหวด
ทำที
หลีเกี่ยวหวด
หลีเกี่ยวหวด
งา
ลวดเกี่ยว
แฮ่ ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ต้องหัว
ไม่ผวนไม่ผวงไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันนะ
ทำชีหลีเกี่ยวหวดชื่อช้าง อันนี้ช้างจะมาเลือกคู่
ชื่อนะ
หาเรื่องคู่แต่เนี่ยก่อนที่จะขึ้นเป็นเรื่องคู่เนี่ยต้องรู้ฐานะทางบ้านก่อนว่าดีไม่ดี
นามสกุล
อันนี้ต้องรู้ฐานะกันด้วย บ้านช้างมีฐานะนะ
ทำอะไร
พ่อช้างเนี่ยมีอาชีพถกหิง
น่าเกลียดอะไรพวกเนี่ย
ไม่น่าเกลียดพ่อช้างถกหิงอะ
ทอด
ถกหิง
ทอดแห ทอดแหก็ทอดแหทอดแหอะไรพวกมึงอ่ะ
พ่อช้างเป็นประมง
อ๋อ
มีอาชีพถกหิง
ทอดแห
วันนั้นพ่อฉันก็ออกกลางทะเลถกหิงเลย
ออกกลางทะเลไปทอดแห
จับหีขึ้นมา
จับแหขึ้นมา
จับขึ้นมาเลยมองมองพ่อฉันเหวี่ยงหีไปเลย
เหวี่ยงแหออกไปเลย
เหวี่ยงไปเลยพ่อฉันก็ดึงกึดกึดกึดแอไม่ครึ่งไม่ครึ่งหีติดต่อ
แหติดต่อ
มันไปติดต่อแล้วยังไงก็ไม่รู้พ่อฉันดึงดึงดึงกึดตรงนั้นแหละหีขาด
แหขาดเลย
ขาดเลยขาดเลย
โอ้แล้วทำไงอย่างเงี้ย
พ่อฉันก็ทีนี้ทอดหิงไม่ได้แล้ว
ทอดแหไม่ได้
ก็เลยแบกหีกลับบ้านให้แม่
แบกแหกลับบ้าน
กลับมาบ้านให้แม่เย็บให้
แม่ทำอะไร
แม่ฉันมีอาชีพเย็บจักร
อ๋อแม่มีอาชีพเย็บจักร
ก็แบกหีกลับมาบ้านให้แม่เย็บให้ไง
อ๋อ
ก็เย็บกันไปเย็บกันมาตอนนั้นฉันก็เหล็กอยู่อ่ะ
ยังเล็กอยู่
ฉันยังเย็บไม่เป็นก็เลยไปนั่งดูพ่อกับแม่เขาเย็บกลาง
ก็เลยไปนั่งดูกับพ่อกับแม่เนี่ยเขาเย็บแหกัน
นั่นแหละพ่อกับแม่ก็เย็บแหโชว์ช้างนั่นแหละ เย็บโชว์ช้างฉันก็ดูเย็บกันไปเย็บกันมาพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันทำไมอ่ะ
ก็พ่อเย็บหีปิดเลย
พ่อแม่มึงทำอาชีพจังไรเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นไงเย็บเย็บเย็บอะไอเนี่ย
เย็บแหฉีดหมด
ทีเนี้ย ถ่ายทอดมาถึงพี่สาวเลย
โอ้
ไอเรื่องเย็บเนี่ยพี่ช้างชอบเย็บจักรอ่ะ
เป็นคนที่เย็บเก่งเย็บ
ชอบเย็บจักรอ่ะพี่ช้างอ่ะพี่ช้างนี่ตอนนี้ตายคาจักรไปแล้ว
พี่สาวเหรอทำไมอ่ะ
ก็มังเย็บทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่ค่อยพัก
ไม่พักกินน้ำมั้งเลย
แต่พี่ฉันเนี่ยพี่ชายคนตัวนะพี่เบียสรู้จักป่ะ
พี่บิ๊ก
พี่เบียสอ่ะ
พี่บิ๊กไปเลย
พี่เบียสไปเลย อุ้ยเย็บจงได้แชมป์
มันเย็บจนได้แชมป์
นั่นเลยเย็บ
ไม่แข่งเย็บเหรอ
มี
โอ้โห
พี่ช้างนี่ ตลกเย็กก็ไล่
โอ้โห
ตีลังกาเย็กก็เป็น แต่ที่ได้แชมป์มานี่ตะแคงเย็กจักเลย
ตาแข็งเย็บด้วยอ๋อมีฉายาไหมพี่เนี่ย
แต่ช่างนี่ พี่ช่างมีฉายานะ
มีฉายาด้วย
มีฉายาด้วย
ฉายาอะไร
จอมยุทธผู้ยอกเย็ก
โอ
นี่ฉายาพี่ช้าง
้ แล้วเราเก่งไหม
ช้างไม่เป็นหรอกตีลังกาไม่ค่อยเก่ง
อ๋อตีลังกา
ไม่เหมือนพี่เบียสฉันถนัดก้องโค้งเย็กอย่างเดียวเลย
อืม
อันนี้ฉันพูดเจียนๆนะ
กองโค้ง
กงโค้ง
ก้องโค้งเย็กจัก
มึงกงโค้งได้มึงก็ไม่ธรรมดานะไอ้เบล
อันนี้ฉันว่าฉันไปเลือกคู่ดีกว่า